ครับ สวัสดีครับ ครับ ช่างต้อม คนขายสุมนะครับ Family มาคุยกันไป ว่าสิบ่คุยครับวันนี้มัน มีเรื่อง <laughs> เสียงหลายเรื่องนะครับ เข้าไป ลงคลิปเนาะครับไปอัดวิดีโอถ่ายวิดีโออยู่ในป่าเนาะไป เอาไปตัดเครือเนาะครับ แต่ว่ามันก็ อัดแล้ววันมาหูที่หลังว่าไมค์มันไหม้ <laughs> เสีย มาเปิดเบิ่งบ่มีเสียงแล้วก็จั่งสิเฮ็ดจั่งใด โอ้เสียเมื่อยถิ่มไปซื่อนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็สั่งไมค์บลูทูธมาก็ ใส่ได้แต่ไมค์นะครับ แต่ว่า ตัวส่งสัญญาณมันเฮ็ดมันใส่บ่ได้เนาะ ผมก็บ่รู้ว่าผมก็เห็น 7-8 พันคนนั่นก็สิเป็นคือผมบ่ครับนะ ที่เขาไปสั่ง หลายพันคนเนาะมันสิเป็นคือผมบ่ หรืออาจสิเป็นแต่ผม ซ้ำมีน้ำก็ ซ้ำมีน้ำ มันก็ ขับรถไปกุญแจเปิดบ่ได้อีกบัดครับ ถ่านรีโมทเบิดอีก ก็ ผมเฮ็ดอยู่โดนอยู่เนาะ แต่สิได้มา <laughs> ปัญหาหลายอีหลีเนาะ ก็สั่งถ่านมาใหม่แล้วครับใส่รีโมทอะ ก็รอถ่านมาครับเปลี่ยนเบิ่งมันสิ ใส่ได้บ่เพราะว่าถ้ารีโมทใส่บ่ได้เพราะว่า ถ่านเบิดเนาะ ก็เปลี่ยนถ่านใหม่ แต่ว่า ตัวเสียความรู้สึกก็คือ เสียเงินตั้ง ก็มันก็บ่แพงครับก็หลักร้อยเนาะแต่ว่าสั่งมามันใช้บ่ได้ก็ คือการค้าการขายนี่เขาบ่เช็กเบิ่งของบ่ครับ จั่งแพ็กแล้วก็ ส่งมาให้ลูกค้าบ่ หรือ งานหลายบ่ครับขายดีหรือจั่งใดเลยบ่มีเวลาเช็กเนาะ คุณภาพสินค้า กับจิตใจของลูกค้า ตัวใดมันสำคัญกว่ากันเนาะครับเนาะ คือ มันเสียความรู้สึกนะครับ เวลาเราอยากใช้ ถ้าบ่จำเป็นผมก็สิบ่ซื้อนะ อันนี้มันจำเป็นต้องใช้เนาะมันต้องเข้าไปใน ป่าใน ธรรมชาติชนบทตามคอนเซปต์ผม ตั้งไว้ถ้าจะเข้าไปในเมืองในนาผมบ่ไปนะมันบ่แม่นทางผมเนาะ ผมก็ต้องเฮ็ดในทางผมเพราะว่ามันก็ต้องใช้ ไม้เสียบใส่ เสียบใส่แล้วก็ ส่งบลูทูธออกมามันก็ เสียงมันก็ได้ระยะไกลเนาะ แต่ว่า เขาคือบ่ตรวจสอบสินค้าแล้วเขาจั่งส่งมาให้เรา หรือเขาเห็นยอดการขายสำคัญกว่าจิตใจของคนของลูกค้า ผมก็บ่เนาะ เขาบอกว่า ทักไลน์มาเอา ID ไปให้ก็ว่าบ่ได้ ผมก็ ลองใส่ ID เครื่องหนึ่งมันก็ได้อยู่เดะนะครับเนาะ มันก็ได้ มันส่ง QR code ไปให้ ก็ว่าบ่ได้ขอชื่อแหน่ว่า มันบ่ได้จำเป็นบ่ครับ ว่า LINE น่ะยิงเข้าไปมันก็ขึ้นเป็น LINE ผมเลย บาร์โคดนั่นคือสิบ่ได้ใช้พร้อมกันพอ 2-3 คนดอกมั้งครับ บาร์โคดหนึ่งมันก็ต้องใช้ได้ผู้เดียวแม่นบ่ มันลับๆล่อๆผมก็เลยปิดไปเลย เข้าช่องทางเข้าเมสเซจก็คือจั่งเข้าบ่ได้เนาะคือจั่งอยากมีปัญหาเนาะ เงินแค่นั้นบ่จำเป็นต้องมาเฮ็ดจั่งซั้นก็ได้ดอกผมว่า คือความรู้สึกของคนตั้งใจเนาะถ้า ผมก็อยากให้รู้เนาะว่าการเสียความรู้สึกมันเป็นจั่งใดเนาะ คนซุมื้อนี้มันแตกต่างเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดไป คนสิเป็นตัวของตัวเองก็ดัน ไปว่าเขาว่า คือแต่ก่อน เป็นคนบ่ดีว่าไป เขาจะเป็นตัวของตัวเองเขาจะเฮ็ดหยังมันก็เรื่องของเขา สิไปว่าเขาหยัง ทั้งๆที่ตัวเองน่ะเฮ็ดดีได้กว่าเขาอยู่บ่ มีชื่อเสียงโด่งดังได้คือเขาบ่ มีเงินมีทองคือเขาบ่ ทั้งๆที่ตัวเองก็พอปานนั้นพอ นอนเบิ่งโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์หาพิมพ์ด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ เบิดเท่านั้นก็ตื่นมามาหากินเวียกงานการก่อสร้างก็มีเนาะเยอะแยะ เพราะ มื้อนี้สิลงคลิปแค่10 นาทีเนาะในการเว้าเนาะในการพูดการเว้า เว้าถึงความรู้สึกมื้อเช้าเนาะมันโอ้โห ว่าขับรถไป เราอุตส่าห์ถ่ายขับรถอ้อม มีแต่โอ้ยวิวสวยวิวผมไปไกลเนาะมื้อเช้าเนาะบ่ได้ ประมาณ 10-20 กิโลเนาะผมไปนะ อ้อมแล้วก็อ้อมกลับมา ออกมาป่าใหญ่บางนี้เนาะ ออกมาป่าใหญ่ก็ อุตส่าห์ตั้งกล้อง <laughs> โอ้ ถ้าสิเอาลงคลิปไปใน YouTube เนาะครับมันสิมีประโยชน์จังนะครับบ่มีเสียง ว่าเปิดอ้าวเสียงไปไหนวะเขาเสียงไปไหน อ้าว ใส่ไม้สายก็บ่ติดมันเป็นอิหยังมันจังมาพังพร้อมกันนะ จังใส่บ่ได้พร้อมกันเนาะ บ่เป็นสองอย่างนะสามอย่างรถนำครับ ผมก็ไปในป่านำไปก็รถ เปิดกุญแจบ่ได้เนาะอ้าวจั่งใดเนาะกู <laughs> ความคิดโอ้เครียดมื้อนี้รู้สึกว่าเครียดๆจั่งใดดอกก็คือจั่งนอนสวดมนต์ซุมื้อเลยนะตติยัมปิพุทธังสรณังอยู่เลยนะ นะโมตัสสะอยู่ อิติปิโสก็ท่องอุสุ ปฏิปันโน แล้วก็ อิทัง ก็ท่องก่อนนอนทุกมื้อเนาะแต่โดนๆเทื่อหนึ่งผมจะแผ่เมตตาเนาะเมื่อใดผมใส่บาตรผมจะสิมานอนแล้วก็ มาแผ่เมตตาเนาะครับอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตุโลเนาะ ผู้ใดเคยศึกษาก็รู้ว่าคำแปลมันเป็นจั่งใดเนาะ แต่เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี้ส่วนน้อยที่สิรู้เนาะ คำ ภาษาบาลี บางคนก็ให้ท่องถอยหลังเนาะ อิติปิโสบางคนก็ท่องถอยหลังผมท่องบ่เป็นดอกแต่ว่า เพิ่นว่าผมท่องต้องท่องครบอายุเนาะ โอ้เท่าที่ครบอายุแต่ละมื้อเนาะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งหมดนะครับ <laughs> ครบ คืออิติปิโสนี่ถ้าท่องเต็มๆเนาะ ที่ตามที่ผมเคยบวชมาผม ก็อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจนะสัมปันโนสุคโตวิทูโนโตวิสัตมาสเลติตถะเทวะมนุตตานังพุทโธภวติแล้วก็ อุสุปฏิปโนภวโตอุสุก่อนนะครับอุสุปฏิปโนภวโตสาวกสังโฆสาวก ยายาปฏิปันโนเนาะตัวนี้ต้นท่อนสุดท้ายตัวนี้ อิติปิโสมาแล้วก็มาใส่อุสุ สุเข้าไปอีทัง ทางมีมาตาปิตานังเนาะ ก็แค่นี้นะครับท่องซุมื้อแต่สิไปท่องที่นั่นมันจรมันบ่มีเวลาหรอกครับ ถ้าสิไปสวดมนต์นะให้ของได้ความดีได้บุญได้กุศลมันเป็นไปบ่ได้หรอกครับ การที่จะมีบุญกุศลก็คือเราเฮ็ดดี ต่อบิดามารดา ผู้เลี้ยงเรามา แล้วก็ ทำบุญตักบาตร คือถวายสังฆทาน มันก็แค่เราถวายเฉพาะ วันที่เราเกิด แล้วก็ วันที่ผู้เขาให้เราเกิด ถ้าเฮ็ดได้มันดีนะครับ ก็บ่จำเป็นต้องว่านับศีลห้านะครับแค่บ่ เฮ็ดชั่วบ่หลายก็พอแล้วเพราะบ่มีไผ นับศีลห้าได้หรอก ปีหนึ่งนะ บ่มีไผเฮ็ดได้ ก็บ่ได้ว่ามีแต่ ผู้เพิ่นถือศีลเองเพิ่นอาจสิ เฮ็ดบ่ได้ซ้ำบางคนบาง มื้อหนึ่งนั่น เจ้าคิดว่าเจ้าสิบ่ตั๋วไผบ่มื้อหนึ่ง เจ้าคิดว่าเจ้าสิบ่กินเหล้าบ่เดือนหนึ่ง เจ้าคิดว่าเจ้าสิบ่ นิสัยคนเจ้าชู้เจ้าสิบ่ประพฤติผิดในกามเรื่องสำคัญที่สุดการพนันนะ 100% น่ะสิมีอยู่ 5% คนบ่เล่นเนาะ นอกนั้น เจ้าคิดว่า เป็นหวยกล่องหวยหยังมานี่เจ้าสิบ่แทงหรอก ทุกละชั่วโมงชั่วโมงเจ้าอดบ่ได้ดอกขนาดผมบ่เคยเล่น ผมก็ ยังเผลอโตไปอยู่ ก็ไปเล่นก็ผิดศีลคือเก่า ก็เว้าเรื่องถ้าเสียงเบาเนาะครับเนาะ ผมก็ขออภัยพอรอไมค์มาเนาะสั่งไมค์ ถ้าสิขี่รถเข้าไปซื้อมันก็บ่คุ้มหรอกครับไมค์ตัวละ50-60 บาทก็เลยสั่งเอาอยู่บ้านเนาะ วัดดวงเอาว่า ก็เข้าไปเบิ่งร้านใหม่นะครับสอบถามเขาซะก่อนเนาะคุยกับเขาซะก่อนนี่คือบทเรียน พอปกติผมสั่งของมาก็หลายหลายปีอยู่สั่งนั่นสั่งนี่อุปกรณ์ ของนก ที่เอามาเฮ็ดนี่บ่เคยถูก บ่เคยผิดหวังครับบ่เคยถูกตั๋ว แต่อุปกรณ์ไฟฟ้านี่หลายเทื่อแล้วครับ คือหลอดไฟซื้อมาก็ เปิดได้คราวหนึ่งนั่งกินข้าวไฟดับปั๊บ อันนี้ มันเป็นหยังผม บ่รู้ว่าเขาคือบ่ตรวจสอบ เขาบ่ อย่าไปมองคุณภาพของสินค้าก่อน จิตใจของลูกค้าผมว่าต้องมองจิตใจของลูกค้าซะก่อนเนาะ คำนึงถึงจิตใจของลูกค้าแล้ว ผมมั่นใจว่า สินค้าที่เขาสิส่งมาให้เรานี่ มันต้องดี 100% เกิน100แล้วครับ มื้อนี้ก็ไผเข้ามาก็ กราบขอบพระคุณที่เข้ามาชม คนบ้านๆคนตัวเล็กๆที่ ใช้ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเป็นอาชีพหลัก ทำมาหากินเลี้ยงลูก เลี้ยงตัวผู้เดียวครับเพราะว่า ผมอยู่กับลูกสาวสองคน แล้วก็ บ่มีเมียนะครับ เลิกลากันไป มักคนละอย่าง เขามักแนวนั้นเขาก็ไป ผมมักแนวนี้ แต่ว่า ให้ตายจั่งใดผมก็ถิ่มลูกบ่ได้ดอกเนาะครับ ผมก็ต้องเลี้ยงเขา ความผิดพลาดมันอยู่กับผมผู้เดียว บ่ได้เกี่ยวกับไผ ถ้าผมบ่เฮ็ดให้มัน เรื่องราวมันเกิดขึ้น มันก็บ่มีไผเฮ็ด ไผมาเฮ็ดแทนผมบ่ได้ รับผิดชอบแทนผมบ่ได้ ผมก็ต้องรับผิดชอบของตัวผมเอง หลายปีแล้วครับที่อยู่ผู้เดียวมา จนลูกสาว ใหญ่ล่ะ ขึ้น ป.1 ป.2 ล่ะ ส่ำแขนครับ และที่สำคัญ ถ้าลงคลิปแล้วก็เสียงบ่ค่อยดีก็เบิ่งเอามือเอาอัน ขั้นตอนเอาเนาะครับเนาะ ทรงโปร่ง ผมสิลงทรงโปร่งก่อน แล้วก็ไมค์มาผมจั่งสิ ลงทรงกลองเนาะ เป็นทรงกลองที่มีขั้นตอน 12 13 ขั้นตอนเนาะ เป็นขั้นตอนที่ยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไอ้ลงสีลงเงานั่น ผมก็ สิลงให้ละเอียดเท่าที่ผมลงได้เนาะครับเนาะ การพ่นสีลงเงาแล้วผมสิมาให้เบิ่งว่า จากการตอนที่บ่ได้ลง มันจะเป็นจั่งซี้เนาะครับ บัดลงมามันจะเป็นจั่งใดเนาะ เปรียบเทียบกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ รบกวน 15 นาทีนะครับ 13 15 นาที 13 14 15 นาทีเนาะ มื้อนี้ไมค์ก็บ่ดังดอก แต่ว่าก็เร่งเสียงเอาเนาะครับเนาะ ถ้าเว้าหยังผิดไปก็ ขอกราบขอโทษ ขออภัยนะครับเนาะ ฝากติดกดไลค์กดติดตามเนาะ สงสารพ่อลูกอ่อน สงสารพ่อฮ้างพ่อหม้ายเนาะ เลี้ยงลูกสองคนเนาะ แล้วก็ยึดถือวิถีวัฒนธรรม พื้นบ้าน วิถี ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะครับ เลี้ยงชีพเป็นอาชีพหลัก นะครับเนาะ วันนี้บ่มีหยังหลายครับ ครับ สวัสดีครับ